เอ๊ะ โอเคก็สวัสดีคนกัน
ทำไม อ้าว
โอเคก็สวัสดีคนกันด้วยที่ผมวันนี้ก็ได้
Roblox ยี่ วันนี้เราก็มาเล่น Roblox map
คิด
ไอ คิว ลาวา วู้ฮู้
เย่ เฮ้ยมาแล้วนะ เย่ถูก
มาแล้ว ทุกคนดูป๊าป๊าให้ดีนะ เพราะว่าน่าจะได้ที่หนึ่ง
ป๊าป๊าอยู่ด้านหน้าใจเลยอะ
น่าจะได้ที่หนึ่งแหละ เอาง่ายๆสไทยแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
ภาษาไทยปะ อ่าโอเค
กดไฟด้วย
มา
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เย้ถ
ไปูแล้ว
ก
ไปแล้ว
อุ้ยป้าทำอ่ะ
ที่หนึ่งป่ะ มาดูได้ไงว่าใครที่หนึ่งอ่ะ
ให้หนึ่ง ดูบล็อกดูบล็อกป้าสูงกว่าใจ
นี่เหรอ มันมี
ใจระดับสอง
ครั้งแล้วมันมีคะแนนบอกด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
มีป๋าใส่ไฟได้ตังค์ฟรีป่ะ
เติมไฟเติมไฟเติมไฟกันหน่อยครับ โอ้โห
โอ้โห น่าจะอันนี้แหละคือไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยผิดอ่ะตอบอะไรอ่ะ
ไปแล้วสามไปแปดส่วนสามส่วนแปดนะ
จริงเหรอ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นคร่าวๆ
ป้านำ
ที่หนึ่งจ้า
ใจระดับสามอ่ะ
ดูหน่อยดิ
ที่หนึ่งจ้า
ยากอ่ะ
ตอบคำถามเหรอ
เกมตอบคำถามความรู้ป๋าบอกแล้วป๋าที่หนึ่งแล้วทุกคนไม่ต้องกลัว โอ้โห
แล้วแข่งกี่คนนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขวาแน่เลยอ่ะ
ไปแล้ว
ใช่ไหมขวาปะ
ไม่โอตูซัสมุมโอตูซัส
อสุซัสคือมุมป้านปะ
เออเฮ้ยมันไม่เห็นเลยตอน ทำไมวันนี้มันนี่จังอ่ะ
เฮ้ยฟ้าจะอยู่อันดับสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห
อืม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 ไปแล้ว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 เจ๊ต้องหันมาดูอ่ะป๋า
ตอบอะไรอ่ะ
สามส่วนห้า ยังไม่ตอบอีกเหรอ
ไม่ไอเรื่องนี้ใจยังไม่ได้เรียนเลยอ่ะจริงๆนะ
ป๋าได้หนึ่งอยู่นะทุกคนมาบอกเลยเกมเนี้ย
ฟ้าจะอยู่เตี้ยสุด
ใครก็ได้อ่ะ
ใจเตี้ยสุด เย่
อืมง่ายง่ายพูดเลยง่ายง่ายง่าย
ถูกถูกข้อง่าย
ใจดูดูที่ปลาถึงสูงขนาดไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ปลาคือสูงมากๆทุกคน
เขาขำอะไรกันอ่ะ
อืมไปแล้ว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 โอ้โห
เฮ้ย
ปลาอย่างตึงอ่ะบอกแล้วเกม Roblox ที่ปลาเก่งสุดในโลกอ่ะมากมาเลย
ไม่จริง
ดูดิ โหดูดิ
แต่ป้าตอบช้า
เติมไฟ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  ไปแล้ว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  อุ้ยป๋าบอกเลยนะ โอ้ยตาลมาดูมาดูดิป๋ามองไปมีแต่คนอยู่ใต้อ่า
แข่งกันกี่คนนะ
กี่เอ่อแข่งกันกี่คนก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่ามันเอาคนในเซิร์ฟด้วย
เยอะ นี่ดูพี่สูงสุดแล้วเนี่ยดูดิ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับหนึ่งส่วนห้า
โอ้ยไปแล้วด้วยดูดิไปแล้ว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 
เฮ้ยเท่ากับเท่าไหร่ไอเรื่องเปอร์เซ็นต์ใจไม่รู้อ่ะ
หนึ่งหารสองก็ห้าสิบไงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูดิ มา ดูคนเด็กคนอื่นดิ
อ๋อ
ดูดิ ทิ้งขาดนี่ที่หนึ่งแน่นอน
แป๊บเดียวใจจะต่ำแล้วใจจะโดนแล้วเนี่ยป้าช่วยด้วย
เอาเนี่ยตอบตามป้า โกงปะเนี่ย
โกง
จะโกงปะล่ะ เอาเร็วเอาผิด
เฮ้ยถูกหกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็สามสามหารห้าสิบได้ศูนย์จุดหกไง
สามหารห้าสิบ
สามพันห้าไม่ใช่สามพันห้าได้ศูนย์จุดหก อุ้ยป้ามีคนตามยังไงยังไหม นี่ขนาดพลาดนะ สามหกสิบสองสี่ไปแล้วไปแล้ว
ป้าจะโดนลาวาแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ดูดิ ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวได้ไม่ได้ดูป๊านะเดี๋ยวตายแล้วดูป๊าหรือดูได้อยู่
เอ๊ะ หนึ่งแปด
สิบสองจุดห้าเร็ว
จุ
เร็ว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  โหนี่บอกแจกลูกกันเนี่ยช่วยลูกกันเนี่ย
มันเพิ่มทีกี่บล็อกไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้อะแต่ป๊าป๊าเหมือนตึกใบหยกคนอื่นเหมือนตึกธรรมดาทั่วไปอะป๊าพูดแค่นี้แหละ
เฮ้ยป้าใจจะโดนแล้ว ตอบเลย
เก้าเร็วเก้าเร็ว
ตอบแล้ว
อุ้ยใจร้อนของป๊า
เจงไม่ได้เรียนเลยอะ
อืม
เอ้ยเกือบโดน
ป๊าเติมไฟตลอดไม่มีใครกล้ายุ่งกับป๊า เร็วเร็วใจง่ายง่ายเร็ว
สามหนึ่ง เฮ้ย
ใจยังรอดไหมเนี่ยนี่ดูดิ
รอดอยู่รอดอยู่
ดูป๊าดิ <laughs> โอ้โหมาดูป๊าดิ ดูนู่นดูคนอื่นดินี่ใกล้ๆดูป๊านะ โอ้ย
สูงจะไปท้องฟ้าอยู่แล้วน่ะ โอ้ยมาจะจะโดนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เท่าไหร่
สิบหกจุดเจ็ดเร็ว
สิบหกจุดเจ็ดเพิ่มสิบบอกใจตายแน่เลยอ่ะเนี่ยตอบช้า
ถูกห้าบล็อก มันขึ้นกี่บล็อกอะต้องมันบอกอยู่นี่
โอ้อุ๊ตาย
ตายแล้วว้ายเหลือใครเหลือป๊ากับใคร
ป้ากับอีกคนนึงอะ เกือบตายเกือบเกือบตายละ
ป๊าน่าจะชนะ ป๊าอยู่สูงมากให้ม้าดูใจใจดูป๊าดิสูงขนาดไหน ทีนี้ใจใจต้องเชียร์ป๊านะ
ป้าชนะแล้วคนนั้นคนนั้นจะจะจะตาย เรียบร้อ
เฮ้
ย
ไอ คิว Studio เป็นผู้ชนะนะครับ
เฮ้ยจะได้อันดับใจได้อันดับสามนะ
ว้า วู้ฮู้วู้ฮู้เกมนี้ป๊าบอกเลยว่าใครก็ได้ เกมนี้บอกเลยว่าใครก็ได้
คิดคณิตจนจนง่วง
อืม โอเคต่อป่ะตาหนึ่งป่ะ
เอาแบบง่ายได้ปะ ง่ายเอาง่ายก็ได้ง่ายอีกตาหนึ่งมา เอาง่ายไม่เอายาก
ง่ายก็แพ้ชนะกันยากดีใจ
ง่ายดีกว่า
เติมไฟเติมไฟเติมไฟเอาไงง่ายเหรอ
อือฮึ เขาอยู่ข้างป้าได้ไหมโอ้โหตรงข้ามกันเลย นี่ใจขึ้นคนแรกใจตอบคนแรก
ใจขึ้นกี่บอก
สิบสาม
โอเค
ป้าสิบสองอ่ะ ใจชนะป้าแน่ง่าย
เดี๋ยวก็รู้
ๆง่ายๆใจชนะป้าแน่
เดี๋ยวก็รู้เอาจริง เอาจริงเติมไฟก่อน เติมไฟ เอานะ เฮ้ยแบตเตอรี่ต่ำ บ้าเอ้ยแบตเตอรี่มาต่ำเลยตอนนี้ ต้องไปกดแบตเตอรี่ออกก่อนนะไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยแต่ได้สิบสาม
เจอไฟ
เฮ้ยแต่ก็เข้าใจป่ะหรือต่ำมาใจ
อืมต่ำกว่าใจ
ไปแล้ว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 
อุ้ยมันมีคนสูงกว่าใจอ่ะ
สิบสองบล็อก จริงเหรอก็ป๋าป่ะ
เฮ้อป้าต่ำกว่าใจ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอันนี้ทำไมมันเห็นเราอ่ะอันนั้นไม่เห็นเราเลย ไอ้หนึ่งสองสามใช่ไหมว่าใจ ไอ้บล็อกเนี่ย
อือฮึ
ฮะ
อือฮึโอ้ไม่ได้ตอบป้าไม่ทันตอบวันนี้เลย
ปลาได้หนึ่งยัง
ใจกับป้าสูงเท่ากัน ไม่นั่นคือของตาก่อน
ใช่เหรอ
อือฮึ
ไอ้ มันง่ายไปอ่ะป๋าว่าต้องสักปานกลางหน่อยนี่ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ป้ากับใจเท่าไหร่เท่ากัน
แล้วเพื่อนอ่ะเพื่อนต่ำกว่าเราเหรอ
อือฮึ
ฮะ
ใช่แต่อันนี้คือเราสองคนสูงเท่ากัน
เธอจะมา กากันเช่าฉันไม่ได้นะ เอ้ย
ใจตอบเร็วกว่า
จะได้กี่บล็อก
สิบเอ็ด
เท่ากัน ห่างกันนิดเดียวเอาแล้ว ใครสูงกว่าเนี่ยตอนเนี้ย
เท่ากัน ป้าต้องดูเนี่ยเวลาใครตอบ
เฮ้ยต่อช้า ได้เก้าบล็อกเอง
ใจก็ตอบช้าได้เก้าเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ยังแซงให้แล้ว
ตอนนี้เราสูงกันสองคนป้า เราสูงสุดได้ที่หนึ่งอยู่สองคน เต้นดีกว่า
ใจใจจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี
ใจเต้นกัน
วันนี้ใจเช้าตอนเช้าใจจะกินข้าวอะไรอ่ะ ฮะ
อ้าวตอบผิดเลย ตอบผิดเลย
ทำไมตอนอะไรยี่สิบเอ็ดเหรอ
ตอบยี่สิบสอง
ว้า
ไอ้ยมัวแต่ฟังป้าตอบผิดเลยอ่ะ
ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร กลศึก
ตั้งใจกำลังฟังป้าพูดอ่ะ
เขาเรียกกลศึกไงน้อง อะไรที่สองอะไรน้องเอ้ย
ก็มันก็อาจจะมีข้อที่บ้าผิดก็ได้
ไม่ไม่คนศึกไงป้าเชิญใจใจคุยเช่นวันนี้กินข้าวอะไรเมื่อเช้ากินข้าวไปกี่ชาม เมื่อเช้าใจจะกินข้าวกี่ชามอ่ะ
ห้า
แล้วกินขนมไปกี่อัน
หนึ่ง
จริงเหรอมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ
ขนม มันถึงขนมอะไร
ขนมอะไรอ่ะ
<laughs> ขนมอะไร
เฮ้ยหลอกไอ้เนี่ยนำห่างเยอะแล้วเห็นไหม
ก็ยังไม่เยอะมากใจก็ยังตอบอันดับแรกอยู่
แล้วเย็นจะกินอะไร อยากกินเนื้อทอดหรือหมูทอด
ไม่รู้แล้วแต่
วันนี้วันที่เท่าไหร่รู้เปล่า
ไม่รู้
เรียบร้อยผิดแล้วบ้างน่ะ
หก
เฮ้ยแต่เราห่างแล้วนะ
วันนี้วันที่สามเอ็ด
เริ่มห่างแล้วนะ
วันนี้วันที่สามเอ็ด
เริ่มห่างนะเริ่มห่างแล้ว
วันนี้วันที่สามเอ็ด
สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
มันคิดไม่เถอะ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
สิบ
นี่จิตวิทยาเฮ้ยตามนิดเดียวนะนะเราอะ
เพราะมันหลังๆมันจะเพิ่มน้อยนะที่รู้ๆอ่ะ
อืมก็ให้ลาวาตายไง
นี่ดูอยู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 ่
เริ่มห่างแล้วลูกสาว ลูกสาว
วินี่ต้องใช้คิดหน่อยเพราะว่าอันนี้เหมือนยังแทบจะยังไม่ได้เรียนเลยมั้ง
ลูกสาวทำไมต่ำมันก็แค่ใกล้กว่าตัวเลขไหนมากกว่าแค่นั้นเอง
เพื่อนเหมือนครูเพิ่งสอนมั้ง
ลูกสาวเร็วๆหน่อยลูกสาว
อืมวิบ๊อบสีใจบ๊อบสีชมพูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องสีหัว
ไม่ชอบสีชมพูว้ายเองตอบเร็วกว่าเลย
ไม่ ทำไมเลิกได้หรอ
มันเรียกได้มันต้องซื้อ
ไป ไป
เฮ้ย ห้าถึงห้าอ๋อมันปัดขึ้นห้าห้าใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ามีสิบสี่เนี่ยก็ไม่ได้เลือกอะไรไม่ถูกแต่ถ้ามันสิบสามไกลกว่าไง เหลือใครบ้างเนี่ย
โอ้ยเหลือสี่คนอะ วันนี้จะตอบเร็ว ง่าย
แต่เขาได้แต้มเท่ากันปะ
อือหือ
ไป เสร็จบล็อกเว้ย
มันจะมีคนตอบลบเจ็ดด้วยเหรอ
ไม่รู้
ใจไง
เหลือแค่สามมาใจ
เหลือสามคนสุดท้าย วิฟ้าสองคนละ
อืม
เหลือสองคนแล้วเนี่ย
มาดิ มาดิมาดิ มาดิ ถือว่าเอา
ถูกถูกสิบสาม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเกือบแล้วเนี่ยเกือบโดนแล้วเนี่ย
ว้าย
ผิดเหรอ
ผิด
ว้าย <laughs> สิบสี่ได้ไงมันเพิ่มทีละสามเอ้ยมันเพิ่มอีกสี่นะ
นับผิดรีบไปหน่อย น่าแต่ใจก็ไม่ถูกดิ
ถูกใจถูกสิบสามไง
ทำไมใจใจใกล้ตายกับป้า ไปแล้วใจตายก่อนป้าได้ที่หนึ่งสองตาติด
ไม่แต่ว่าใจจะชนะให้ได้ ใจจะไม่แพ้
มันขึ้นมากี่บล็อก บึบ
ใจขึ้นมาห้าบล็อกเองมั้ง
เรียบร้อ
อ่ะโอ้ยไม่ตายไม่ตาย
ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยใจตายแล้วรอบเนี้ย ตอบช้า
ใจกดเป็นสิบใจจะตายสิบเอ็ดเฮ้ยเมื่อกี้
ว้า ยเย้
ใจกดผิดอ่ะใจไม่ได้กด
We are the champions
ประเด็นคือ เลขสิบมันอยู่ตรงเนี้ยเลขสิบเอ็ดมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วใจอ่ะจะไปกดอันนี้แต่สุดท้ายมันไปโดนตรงเนี้ยมันก็เลย
We are the champions
ผิดเลยอ่ะ เอ้ยอย่างน้อยใจได้ที่สอง
มาได้ที่หนึ่งกับที่หนึ่งใจได้ที่
สามกับสอง
สามกับสองโอเคก็แบบ
ไม่ไม่ตกคณิตเย
สำหรับแบบ Roblox อ่าอะไรนะอันนี้แบบไหนนะ
้ ไอ คิว ว่า
ไอ คิว ป๊าป๊าก็เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอยู่นะ
ไอคิว ไม่ไม่ใช่ประเทศไทย
อ่า ของโลกไป
ไม่ใช่โลกถ้าสมมติถ้าโลกมันจะมีคนเก่งกว่าเยอะ
เออ เฮ้ยไม่เชื่อออกมาเลยโอเคก็อยากชวนชวนเด็กๆมาเล่น
คิดเขียน
Roblox
คิดคิดเร็วตอบเร็ว
คิดเร็วในอะไรแบบนี้นะเพราะว่า
ไอ คิว
ก็ได้เป็นการฝึกสมองเลยนะครับทุกคนมันก็ได้แบบทบทวนคณิตศาสตร์เนาะ
อะไรสักอย่าง ไอ คิว Map อือฮึ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ขอจบแค่นี้
ขอจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะวู้ฮู
ให้ทุกคน เย้
้ เอาแล้วจบยังอ่ะ เอายังอ๋อ
ให้ทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Kwanjai Roblox ด้วยนะครับวู้ฮู้